ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบนะครับ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 17 เดือน 6 มิถุนายน 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน สมการนี้คือ จุดเจ้าตาโหนดศูนย์รังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอส เท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ได้รับความรักใคร่จากบุคคล การติดต่อ วงการเล็กๆซึ่งอยู่ วงการเล็กๆซึ่งอยู่โดยลำพัง ติดต่อกับบุคคลจำนวนน้อย อันนี้ผมอ่านทุกประโยคนะครับจากตำราเยอรมัน ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ 70% ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีมีน ที่ค่าองศาที่ 23 องศาราศีมีน 31 ลิบดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นไป คราวนี้เนี่ยจุดที่มันศูนย์รังสีเนี่ย ระหว่างดาวทิพย์แอเมตอสกับ จุดเจ้าตาโหนด center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint ที่ 23 องศา ราศีมีน 31 ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของ ดาวเสาร์ในราศีมังกรนะครับ ซึ่ง ก็คือแคปปิคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลอันนี้เนี่ย ก็จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย ตัวเราอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง การโยกย้าย การปรับเปลี่ยนหน้าที่ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของ ข้อจำกัดบางอย่างที่เจาะจงมาที่ตัวเรา หรือตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะต้อง เข้าไป มีการเปลี่ยนแปลง คล้ายๆกับว่า บางสิ่งเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของความสำเร็จเก่าๆที่คุณเคยมีมา ความสำเร็จเก่าๆที่คุณมีมาอาจจะ ทำให้คุณต่อยอดหรือ พัฒนา ไปอีกขั้นหนึ่ง คล้ายๆกับว่า คนอื่นอาจจะทำ บางอย่างไม่ได้เหมือนคุณ แต่คุณอาจจะทำได้ หรือคุณ ช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานเก่าที่คุณค้างมานาน ประสบความสำเร็จก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีประสบการณ์หรือทักษะบางอย่าง ที่คนอื่นไม่มี คนจำนวนน้อยความหมายเนี่ยก็คือตัวเรา หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของ ความสำเร็จที่มันไม่ได้มีเยอะ และมันเจาะจง มาให้เราทำ หรือตัวเราทำเนี่ย ออกมาเนี่ยได้โดยที่ว่าคนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าคุณ แต่คุณสามารถทำได้ และคนก็ต้องมาหาคุณ คล้ายๆแบบเหมือนคุณอาจจะเป็นคนพิเศษ คนที่ ทำบางสิ่งบางอย่างได้ หรือในอีกทางหนึ่งก็จะแปลว่า คุณอาจจะได้ในเรื่องของ ความสำเร็จที่มีไม่เยอะ แต่เจาะจง มีน้อยแล้วคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่คุณได้ความสำเร็จนั้นๆ อันนี้ก็คือความหมายของ ดาวเสาร์ก็คือถูกจำกัด คำว่าถูกจำกัดมันไม่ได้แปลว่า มันจะไม่ได้ มันไม่ใช่ มันแปลว่าจำกัดน้อยกับคนที่มีคุณสมบัตินั้นๆ เหมือนแบบว่าอย่างนึงก็คือเหมือนเขารับสมัครงาน คุณสมบัติคุณเนี่ยมันได้ ซึ่งคนอื่นเนี่ย อาจจะมาสมัครงานเยอะแต่ไม่ได้ไม่ตรงแต่คุณน่ะตรง แบบนี้ก็ตีความหมายในลักษณะนี้ได้ หรือคุณอาจจะแบบได้ของมีค่า บางอย่าง ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่มีแต่คุณมี คล้ายๆกับว่า สมมติยกตัวอย่างเป็นเรื่องความรักก็คือแบบว่า คนอื่นอาจจะแบบไม่สามารถที่จะ ได้ความรักจากบุคคลคนนั้น แต่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนพิเศษที่คุณได้ความรักจากบุคคลคนนั้นอย่างนี้ก็สามารถไปได้ คืออะไรที่มันถูกจำกัด ที่มันน้อยคุณก็อาจจะได้ อันนี้ก็คือดาวมันจะมีสองด้าน กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าด้านลบก็คือหมายถึงว่า ตัวคุณเนี่ย สมมติว่าคุณอยากขายบ้านขายรถ สมมติคุณอยากขายรถมือสองคุณตั้งไว้ 200,000 แต่คุณก็จะไม่ได้ 200,000 คนอาจจะซื้อคุณในราคา 180,000 บาทเต็มที่ อย่างเงี้ยมันก็คือถูกจำกัด ก็คือตัวคุณถูกจำกัดในเรื่องของเป้าหมายที่คุณวางไว้ว่า คุณอยากจะขายรถมือสองเนี่ยในราคา 200,000 บาท แต่คุณขายไม่ได้ 200,000 คุณอาจจะโดนต่อรอง 180,000 บาท แบบเนี้ยซึ่งคนอื่นอาจจะต่อ 150,000 170,000 คนสุดท้ายอาจจะมา 180,000 บาท คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้อง หรี่ตาข้างหนึ่งแล้วก็ขายไปในราคา 180,000 บาท ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ ราคา 200,000 บาทอย่างที่คุณตั้งใจไว้ อันนี้ก็คือการตีความหมายได้ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก นะที่ดีในเรื่องของงานเงิน คราวนี้ถ้าเป็น 70% ที่ดีเรื่องความรักก็จะแปลว่า ช่วงนั้นคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัด เช่นอายุมากคุณน้อยกว่าคุณรวยคุณจนกว่าคุณชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่า คนที่ไม่ได้คาดคิด เพราะว่า จุดที่มันศูนย์รังสีเนี่ยก็คือมันอยู่ในราศีมีนราศีมีนคือดาวเนปจูนใช่ไหม ก็คือคุณอาจจะไปเจอคนที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันคนที่อาจจะ มากดไลค์ใน Facebook คุณหรือว่าในกดไลค์ในโลกโซเชียลของคุณ ก็อาจจะมาทักคุณแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็น คนที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด แล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า แปลกใจแบบเหมือนเนปจูนอ่ะเหมือนไม่ได้คาดคิดก็คือ มาทางอากาศโซเชียล แบบนี้ก็ได้ก็คือสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดก็มีโอกาสที่คุณจะถูกทักทายหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยเจอกันหรือว่าการสื่อสารกัน ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดี เรียกว่าไง 70% ที่ดีเรื่องความรัก คราวนี้เนี่ยดาวจะมี2ด้าน แต่ผมจะอธิบายด้านลบถ้าเป็นด้านลบเนี่ย ของงานเงินที่มันแย่ๆ คือจุดที่มันสูญรังสีเนี่ยก็คือดาวเสาร์ใช่ไหม แต่ด้านลบมากๆเนี่ยก็จะแปลว่า ความสำเร็จที่คุณได้รับคุณอาจจะโดนการต่อรอง อย่างที่บอกอะ สมมติว่าคุณไปสมัครงานใหม่คุณอาจจะเรียกเงินเดือนเยอะ 40,000 เขาบอกคำเดียวว่าเขาให้ 30,000 ก่อน แล้วก็อาจจะดูผลงานคุณอาจจะลองงาน3เดือนก่อนว่าคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้โอเคก็ให้ 40,000 บาทตามที่คุณบอกแบบนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะแบบ ทำงานเสร็จอาจจะโดน การผ่อนจ่ายอาจจะจ่ายไม่เต็มจ่ายมาครึ่งนึง คือหรือคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหา บางอย่างที่มันคุณไม่ได้เป็นคนทำแต่คุณต้องแก้ไข เพราะว่าอาจจะไม่มีคนอื่นที่มีความสามารถในการแก้ไข เขาเลยต้องมาหาคุณ ทำให้ เหมือนแบบ คุณ ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ด้วยความแบบสงสารหรือว่าด้วยความเห็นใจ หรือด้วยหน้าที่ ที่มันเป็นหน้าที่งานคุณที่คุณจะต้องทำต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันก็ จะเป็น ทิศทางที่อะไรอะ ที่แย่ๆแบบ 30% ในเรื่องของงานเงินที่มันแบบเซ็งๆนะ หรือแบบคุณโดนการต่อรองเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้อง หลีตาข้างนึงแล้วก็ โอเคได้ เหมือนแบบอย่างที่ผมยกตัวอย่างตอนต้นเนี่ยอยากขายรถคันละ 200,000 แต่โดนการต่อรอง 180,000 บาทคุณก็อาจจะแบบโอเคขายได้เพราะว่าอาจจะจำเป็นหรืออาจจะไม่มีที่จอดรถ เราก็ขายไปจะได้แบบเอาเงินตรงนั้นนะมาทำประโยชน์อย่างอื่น อันนี้ก็คือด้วยความแบบจำใจ อันนี้ก็จะเป็นทิศทาง ที่ แย่ๆ 30% ในเรื่องของงานเรื่องของเงิน คราวนี้จะเป็นแย่ๆ 30% ในเรื่องความรัก ตรงนี้เนี่ยก็ สามารถที่จะแปลความหมายได้ว่า จุดที่มันสูญสีก็คือดาวเสาร์คุณอาจจะ ไปเจอกับ คนที่อาจจะแบบเช่นนัดกันแล้วอาจจะมีการเลื่อนนัด เช่นอาทิตย์นี้ไม่ว่างอาจจะอาทิตย์หน้ามาเจอกัน คุณก็อาจจะแบบรอได้พออาทิตย์หน้าก็อาจจะแบบเลื่อนอีกอาทิตย์นึง คุณก็อาจจะเซ็งๆเดี๋ยวคุณไม่พอใจบอกเลิกเดี๋ยวเขาเลิกคุณจริงๆเนี่ย คุณก็มานั่งเสียใจรู้ไงไม่เท่ารู้งี้ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเลื่อนไปอีกอาทิตย์นึงคุณอาจจะแบบ โอเคไม่เป็นไรเราก็ เตรียมการไว้แล้วแต่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจอาจจะงานยุ่ง เราก็ต้องพูดทำให้เขารู้สึกแบบโอ้โห เหมือนแบบไม่น่ามาเลื่อนเราเลยเราก็อาจจะแบบไม่เป็นไรก็เลื่อนได้อะไรเงี้ย เราก็ใจเย็นๆเพราะมันก็อีก7วันก็มาเจอกันอาทิตย์ถัดไปแบบเนี้ย ก็ได้ก็คือเราก็ต้องแบบหายใจลึกๆแล้วก็ ปล่อยวาง แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นลมหายใจเขาเขามีสิทธิ์อยากจะเจอเราไม่เจอเรา หรืออยากจะแบบไปดูหนังไป ทานข้าวฟังเพลง อะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นสิทธิของเขาหรือบางทีเขาอาจจะแบบ ยังไม่พร้อมบางอย่าง เราก็อย่าไป กดดันเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังติดต่อกับเราอย่างเงี้ยมันก็ยังดีกว่า บางทีก็ต้องใจเย็นๆอันนี้ก็จะเป็นทิศทาง ลบ 30% ของความรักที่มันแย่ๆ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่อง ช่องแรกช่อง Uranian รายเดือน100 บาท ช่องที่2 Uranian Line 80 บาท ถ้าคุณสมัคร2ช่องคุณ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตา ฟรีให้คุณมูลค่า444 บาท คุณจะได้รู้ว่าคุณ มีจุดเจ้าตาอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็ มันเป็นของคุณแน่นอน 1,000,000% อ่ะ เพราะมาจากวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ แล้วก็ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า30 วันขึ้นไป2ช่องคลิปจะไม่ตรงกันคนละคลิป แล้วก็ระหว่างดูไม่มีโฆษณาก็ขอขอบคุณสมาชิก ถ้าไม่มีสมาชิกผมคงไม่ได้มาทำคลิปแน่นอน คงแบบทำแบบ ไม่รีบเร่งอะไรมันเนี่ยนะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับ เรามาดูจุดเจ้าตาโหนด โหนดเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ที่เราติดต่อเราคนที่เราคุ้นเคยคราวนี้โหนดเนี่ยเขาอยู่ 22 องศาราศีมีน 15 ลิบดา อันนี้เนี่ยเขาได้รับอิทธิพลนะครับ ของดาวพฤหัสในราศีธนูก็แปลว่า จะมีเรื่องความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องของ การติดต่ออาจจะมีลูกค้ามาหาคุณเอางานมาให้คุณหรือคุณอาจจะแบบ ทำงานแล้วประสบความสำเร็จทำงานออกมาดี มีเหมือนแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ทิศทางที่บวกแบบ ลูกค้าชมหรือว่าคุณแบบอาจจะแบบมีไอเดียบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของโชค เพราะว่าพฤหัสเนี่ยมันคือโชคลาภ เงินก้อนใหญ่ เรื่องของความรู้ก็ได้ เรื่องของต่างประเทศก็ได้อาจจะมีเรื่องการติดต่อต่างประเทศหรือ อาจจะไม่ได้ติดต่อต่างประเทศก็ได้อาจจะหมายถึงการติดต่อที่อยู่ไกลๆ ที่ไม่ได้คาดคิดอาจจะเป็นลูกค้าเก่า หรืออาจจะเป็นผลงานเก่าที่คุณทำไว้แล้วก็ สามารถที่จะแบบทำให้คุณแบบ เหมือนมาต่อยอดให้คุณ ทำให้คนเห็นความสำคัญจากผลงาน หรือ ฝีมือที่คุณเคยทำ มาก่อนๆนะ ซึ่งอันนี้มันก็ สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็ โหนดเนี่ยเขาทำมุม เรียกว่า0 องศากับดาวศุกร์กับดาวพลูโต เนี่ยดาวศุกร์กับดาวพลูโต ในตรงนี้เนี่ย ในดวง Uranian เนี่ย ก็สามารถที่จะแปลว่า พัฒนาการ ของความสัมพันธ์ที่สอดคล้องต้องกัน ติดต่อเพราะความเกรงใจ การหวนกลับ การเปลี่ยนแปลงที่น่ารื่นรมย์ พัฒนาการของความปรารถนา หรือความหวังอันหนึ่ง พัฒนาการอันสอดคล้องต้องกัน คือเนี่ยมันเป็นทิศทางบวกว่า มันอาจจะหมายถึงคนที่มาติดต่อคุณเนี่ยเขาเชื่อมือคุณอาจจะเป็นลูกค้าหรือเจ้านายองค์กร หรือจะเป็นเรื่องความรักก็คือ มันไม่มีใครที่ดีเท่ากับตัวคุณเขาถึงกลับมาคุยกับคุณอยากจะมาชอบพอคุณ มีความรักความเสน่หาให้กับตัวเรา สามารถแปลความหมายแบบนี้ ได้นะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้ต่อคือ ดาวทิพย์แอนเมตอสแอนเมตอสเนี่ยคือวัตถุดิบต้นตอ สิ่งที่อาจจะเป็นประสบการณ์ของตัวคุณ คราวนี้ดาวทิพย์แอนเมตอสเนี่ยเขาทำมุมตรงข้ามกับ จุดเจ้าตาเมอริเดียนเมอริเดียนนี่คือตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็ แปลว่าจิตวิญญาณของตัวเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน จะเป็นในลักษณะของ เมริเดียนเนี่ยเขาอยู่ที่4องศาราศีธนู51ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือ เงิน สามารถแปลได้อย่างนี้นะ เงิน ที่มาจากตำแหน่งการงานหรือว่าความสามารถของตัวคุณที่อยู่ในตัวคุณ เป็นอันตอนนี้ก็คือ เป็น คุณสมบัติ ที่อยู่ในตัวคุณที่โดดเด่น แล้วก็ ทนหรือว่า มีความอดทนในการที่จะ ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จ ก็คือประมาณว่า ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่า คุณจะได้เงินเพราะคุณเป็นคนอดทน มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการตั้งใจการทำงาน อันเนี้ยถ้าแบบแปลแบบภาษาแบบฟังดูง่ายๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แปลว่า คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะคุณมีความ อดทน เหมือนแบบอดทนในการพูดคุยอดทนในการ จีบในการที่เราจะแบบว่า ทนที่เขาจะทดสอบเราอะไรประมาณเนี้ย ว่าเราจะเป็นคนยังไง แบบเนี้ย สามารถแปลลักษณะแบบนี้ได้ว่าแอมเมตอเนี่ยมันแปลว่าต้นตอวัตถุดิบการหมุนการไหลเวียนและอุปสรรค ความหนาแน่นการหยุดนิ่งการพัดพราก ความลึกซึ้ง การหมุนวงจรเข้ามาสู่ตำแหน่งนั้นวัตถุดิบต้นตออย่างเงี้ยวัตถุดิบต้นตอมันก็หมายถึงประสบการณ์คุณก็ได้หรือว่า บางคนไม่มีที่ดินไม่มีรถอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีวัตถุดิบใช่ไหม มันก็จะแปลว่าประสบการณ์ก็คือความสามารถในการทำงาน แล้วก็อย่างความหมายที่แปลว่า เข้ามาสู่ตำแหน่งนั้นนี่ก็คือเรื่องของงานเนี่ยเมริเดียนก็คือการงานที่ทำให้คุณสามารถที่จะแบบ ทำงานออกมาได้ดี นะ อันนี้มันสามารถแปลความหมายแบบนี้ได้ ทีนี้เนี่ย เราสมการ2ตัวมารวมกัน จุดเจ้าตาโหนดศูนย์รังสีก็ดาวทิพย์แอมเมตอส center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอกับ จุดเมษศูนย์รังสีก็ดาวยูเรนัส ตรงนี้ก็แปลว่า ความตื่นเต้น ความตื่นเต้น การแยกตัว ออกจากบุคคลจำนวนน้อยโดยฉับพลัน การติดต่อ มีคนไม่กี่คน ตรงนี้ก็จะแปลว่า อย่างคำว่าติดต่อกับบุคคลจำนวนน้อย ตรงนี้ก็จะแปลว่าในเรื่องของอย่างที่ผมบอกอะถูกจำกัด ในเรื่องของอาจจะหมายถึงความสำเร็จ ความสำเร็จที่คนอื่นทำไม่ได้มันมีน้อยคนที่ทำได้ แต่คุณสามารถทำได้ เพราะมันได้อิทธิพลของดาวเสาร์ แบบตอนต้นที่ผมอธิบายจุดที่มาสู่ราศีเนี่ย หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ ในลักษณะของในเรื่องของ เกิดขึ้นแบบรวดเร็วการเริ่มต้นใหม่เพราะจุดเมษนี่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ ส่วนยูเรนัสเนี่ยก็คือฉับพลันอาจจะหมายถึงในเรื่องของ โซเชียลก็ได้ยูเรนัสก็คือคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ การติดต่อที่รวดเร็วอาจจะคุณอาจต้องเข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นแบบฉับพลัน แบบนี้ก็ได้ หรือในเรื่องของความรักก็จะแปลว่าการเกิดขึ้นจุดเมษก็คือการเกิดขึ้นของความรัก ที่มาทางโลกออนไลน์ อาจจะมีเรื่องของการทักทาย การสื่อสารผ่านโลกไซเบอร์ อย่างเงี้ยการอ่านไลน์อ่านข้อความใน Messenger การกดไลค์ใน Facebook หรือ เรียกว่า โซเชียลทั้งหลายอ่ะ อันนี้ก็สามารถแปลความหมายแบบนี้ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จเงินก็ได้เงินที่เกิดขึ้นใหม่ จุดเมษเนี่ยก็คือการเกิด อยู่ในนั้นคือโซเชียลหรือว่าการเกิดขึ้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่โดยรวดเร็ว แล้วก็ คราวนี้เราสมการ3ตัวมารวมกัน A บวก B ลบ C A ก็คือ จุดเจ้าตาโหนด B ก็คือ ดาวทิพย์แอมเมตอส C ก็คือ จุดเจ้าตาเมริเดียน ภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ตรงนี้มาเจอจุดเจ้าตาโหนดอันนี้เป็นการตอกย้ำเลยว่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากคนที่ไว้ใจคุณ อาจจะหมายถึงลูกค้าคุณอาจจะหมายถึงตัวคุณมีความสำเร็จ ที่คนอื่นทำแบบคุณไม่ได้แล้วคุณจะมีเรื่องของความสำเร็จเพราะว่าโหนดเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย เขาได้อิทธิพลของดาวพฤหัสในราศีมีนก็คือความสำเร็จที่ไม่ได้คาดคิด หรือจะเป็นเรื่องความรักก็คือ ความรักที่มาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาการ ที่ดีทำให้คุณแบบใจฟูแบบมี ความหวัง คือมีความสำเร็จ ก็ อันนี้ก็ดีนะ คราวนี้นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหม มาดูจุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็ มาเจอดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัดที่มีความสำเร็จ ที่มีไม่กี่คนเนี่ยพฤหัส คือเจาะจงมาที่ตัวคุณแล้วก็ดาวอาทิตย์โพไซดอน ด้วยความฉลาดด้วยความสติปัญญาด้วยไหวพริบ เนปจูนก็คือ โลกออนไลน์สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด แต่ที่ได้ก็คือดาวพฤหัสนี่คือเรื่องของการขยายตัว ความสำเร็จที่มันเจาะจง กับ คนไม่กี่คนหรือว่าข้อจำกัดที่ มีคนคนเดียวที่สามารถทำได้ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าทิศทางบวกนะใช้ได้ ก็คลิปนี้ฟังกันหลายรอบนะครับสำหรับคนที่กด Subscribe ขอให้คุณประสบความสำเร็จสำหรับคนที่กดไลค์ขอให้คุณมีเงินเต็มกระเป๋านะครับตลอดปีนี้เลยนะครับแล้วก็ ฟังกันหลายรอบแล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น และกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้นะครับ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับงั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ